ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาวัตถุมงคลของวัดบางน้ำผึ้งในวัดที่พระจำพรรษานี่แหละที่บวชอยู่นี่แหละก็เอามาให้ดูก็อดีต เจ้าวาดเป็น รูปเหมือนหลวงปู่บัวล็อกเก็ตนะฮะนี่ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต นี่เป็นล็อกเก็ตนี่เลี่ยมทองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาให้ชมชัดๆกันว่าล็อกเก็ตเนี่ยหลวงปู่บัว ก็ท่านมีเมตตาการ สร้างโรงเรียนให้เด็กศึกษา ก็เป็น เจ้าวาดที่พัฒนาล็อกเก็ตหลวงปู่บัว นี่เป็นล็อกเก็ต นี่เลี่ยมทองมายุคใหม่นี่เป็น
สองพันสาม
รุ่นใหม่ ลังกระทะ
ไอ้สองห้า
หลวงปู่บัว
ไม่ได้เอาไว้
วัดบ้านน้ำผึ้งใน
เงาอ่ะ
อืมเป็นแบบนี้
สามแล้วก็เขาเรียกพลาสติกเขาว่าเดิมเดิมเดิมก็ไม่ไม่ได้เอา
อ่านี่ลังกระทะองค์ ล็อกเก็ตรุ่นจิว
มันขายยากนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนขายง่าย
ก็ราคาก็ ครึ่งหมื่นนะ
เดี๋ยวนี้คนมันนิ่งแล้วไงมันนิ่ง
ราคาครึ่งหมื่น ก็
เกี่ยวเศรษฐกิจด้วย
ไม่ได้
ติดด้วยตอนนี้มันแบบ
นับทองด้วยนะ ไม่ได้นับทองก็เนื่องจาก
พอมันมีแล้วมีแล้วมันก็ไม่อยากจะรับ
ลังกระทะนี่หาหายาก
มันนิ่งอ่ะ
อืมเป็นอดีตเจ้าวาด
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแย่งกันแหละ
ท่านได้สร้างโรงเรียน
สองพันแปดสาม
เนี่ยลังกระทะแบบนี้อันนี้แบบเก่าเลี่ยมเลี่ยมแบบเก่าเปิดหน้าเปิดหลัง หลวงปู่บัววัดบ้านน้ำผึ้งใน
สมัยก่อนน่ะ สามพันสองพันขายได้สบายสามพันขายได้สบาย
นี่
กับแม่แย่งกัน
ก็เป็นแบบนี้คมชัดนะฮะให้ดู
เดี๋ยวนี้มันทับ
พระพระ
อืด
คมชัด
พระพระสังก็ซื้อละสาม
เมตตา
ซื้อละสามพัน
แคล้วคลาดแคล้วคลาด
แล้วที่หลัง
พอแล้ว
มีเมตตาแคล้วคลาดท่านจะมี
มาซื้อมาซื้อต่อ
เก่ามาก
หลายรุ่นนะแต่รุ่นนี้ก็หายากนิดนึง
ทุกทุกขนาด
หายากนิดหนึ่งมีพระปิดตาด้วย ปิดตาหลวงปู่บัว
สวยมาก
ก็มีด้วยแต่เดี๋ยวจะเอามาให้ชมเรื่อยๆอืมนี่อดีต
เท่าไหร่ โอเคอ่ะ
เจ้าวาดวัดบ้านน้ำผึ้งใน
สิบสองเจอให้กรอบก็คุ้ม
ล็อกเก็ตหลวงปู่บัววัดบ้านน้ำผึ้งในที่พระจำพรรษาอยู่ก็
ใจนี่ ใจนี่
พาเอามา
ภาษีพยาน
ให้รับชมกัน
แต่ใจก็อยู่แบบ
เป็นแบบเออเหลี่ยมแบบสองอย่างแต่รุ่นเดียวกันฮะรุ่นลังกระทะรุ่นจิว
หลังคาไปเกยกัน
ลังกระทะนี่นี่เหลี่ยมแบบ
ต่างคนต่างไม่ยอม
แบบเก่า เปิดหน้าเปิดหลังเหลี่ยมแบบใหม่ก็จะปิด
เอาช่างไป
เอ่อจะ
ไปลองไป
จริงๆแล้วอ่ะ
ดูดีนิดนึง
ไอ้ที่หลังคาของ
ยกซุ้มด้วยก็ ข้างหลังนี้จะปิดหน้าปิดหลังป้องกันน้ำเข้า
เข้าเรื่อง
อยู่ก็คลิปนี้ถ้าดูแล้ว
เออ นี่นะแล้วก็
ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ กดติดตามให้พระด้วยแล้วกันให้ถึงหลักหมื่นซับ
ความรับผิดชอบ
ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ขอเจริญพร